สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์ มาปลูกต้นไม้ให้กับลูกค้านะคะแปลงนี้เป็นแปลง A6 นะคะนี่นะคะกำลังปลูกนะคะต้นนี้คือต้นขนุนนะคะ ชื่อต้นขนุนว่าเพชรดำรงนะคะนี่นะคะแปลง A6 นะคะมีพี่ทีมงานมาช่วยปลูกด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นขนุนท้ายแปลงนะคะจะได้หนุนนำนะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายแปลงก็มีลำรางด้วยนะคะน้ำใสมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เมย์มาปลูกต้นไม้ให้แล้วนะคะ นี่นะคะพนักงานนะคะปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะม่วงนะคะ นี่นะคะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้นขนุนนะคะแปลง A6 นะคะอันนี้คือแปลงลูกค้าของเมย์นะคะนี่นะคะต้นขนุนนะคะ เพชรดำรงค่ะ อันนี้กำลังจะปลูกต้นมะม่วงนะคะมะม่วงชื่อว่าโชคอนันต์นะคะนี่นะคะ ทีมงานนะคะ ปลูกต้นมะม่วงนะคะแปลง A6 ค่ะลูกค้าของเมย์นะคะ วันนี้เมย์มาปลูกต้นมะม่วงให้แล้วนะคะ เป็นของกำนันจากเมย์นะคะ นี่นะคะ ประมาณนะคะเวลาในการกินจะได้กินนะคะเก็บเกี่ยวนะคะประมาณ 3-4 ปีนะคะได้กินลูกแน่นอนค่ะ